ยิ่งโยมยึดมั่นมากเท่าไหร่ยิ่งทุกข์มากพระศาสดาบอกไม่มีสิ่งใดๆในโลกนี้ที่เมื่อเราเข้าไปยึดถืออยู่จะเป็นผู้หาโทษไม่ได้ไม่มีทางเป็นโทษหมดหน้าที่เราเนี่ยฝึกปล่อยวางยึดอะไรเป็นทุกข์ทั้งนั้นทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะสิ่งนั้นจะมีการแปลรปวนไปจากเดิมเรายึดคนนี้เวลาผ่านไปคนนี้จะเปลี่ยนเราจะทุกข์เพราะคนคนนี้เรายึดสิ่งสิ่งของนี้เวลายึดเนี่ยยึดลดอร่อยของมันนะยึดตอนมันสวยมันงามมันมีคุณประโยชน์ แต่พอสิ่งสิ่งนั้นแปรเปลี่ยนเพราะความเป็นอนิจจังของโลกความทุกข์จะเกิดขึ้นยิ่งยึดมากยิ่งทุกข์มากใช่ไหมดังนั้นถ้าสิ่งสิ่งนั้นแปรเปลี่ยนแล้วเราไม่ได้ยึดมากเราก็ปล่อยไปความทุกข์ก็ไม่เกิดขึ้นลูกเราเรารักถ้าลูกต้องเจ็บต้องป่วยต้องตายเกิดการแปรเปลี่ยนของลูกเราถ้าเรายึดลูกมากเราก็ทุกข์แต่ถามว่าเวลาเราไม่ยึดลูกคือทอดทิ้งเลยใช่ไหมช่างหัวมันเลยหรือเปล่าเราก็คือทำหน้าที่อย่างถูกต้อง ทําการเลี้ยงดูบอกสอนศินละปะวิทยาอะไรต่างๆที่ผู้เจ้าตรัสไปหน้าที่ของมารดาบิดาที่จะดูแลแลรวก็ทําหน้าที่แต่ทําแล้วเนี่ยไม่ไปยึดว่านี่ของฉันนี่ลูกฉันอย่างนี้ทำหน้าที่อย่างถูกต้องแค่นั้นโยมใช้รถใช้สิ่งของใช้แก้วน้ําใช้อะไรโยมกินข้าวล้างจานกันไหมล้างผมปล่อยวางไม่ล้างอาจารย์ <c oughs> เดี๋ยวจะยึดติดจานกินแล้วก็ทิ้งมันไปโยมมากินอีกรอบป็เน่า พอเห็นโยมล้างจานโอ้ยยึดติดยึดติดแหมเช็ดอย่างดีเช่นนะล้างให้สะอาดเช่นะนะทาทาไมเนี่ยบางทีคนเราแยกเรื่องหน้าที่กับความยึดไม่ออกนะพอเห็นทําอะไรกับอันนี้ดีโอ้ยึดนะเห็นทําสมาธิมากนเนีี้ระวังจะติดสมาธินะแน่แน,น่ไปละสมาธิต้องทํามากจเจริญมากการติดไม่ติดนั้นมีเครื่องวัดอะไรเพลินต่ออัศรธา,าลดอร่อยของสมาธิไหมหรือว่าขณะที่ทําสมาธิเนี่ยเฝ้าดูเห็นการเกิดดับอยู่ ก็ไม่ชื่อว่าติดแม้จะทํานานก็ทำใช่ไหมนี่เครื่องวัดต้องของพระศาสดานั้นเวลาเราใช้คําสอนของปุถุชนเครื่องวัดของปุถุชนมันงงไปหมดผิดแล้วเราก็สับสนตัวเองเลยกลายเป็นว่าถ้าจะไม่ยึดติดสมาธิต้องไม่ทําก็เลยไม่ต้องได้อะไรเลยนี่นมันสับสนก็อยู่อย่างนี้ยเพราะไม่ใช้คําสอนของตถาคต